สัตว์น่ารู้ในคลิปนี้ hog badger จะพาทุกคนมารู้จักกับงูกะปะ งูกะปะเป็นงูพิษที่มีพิษรุนแรงและมีผลต่อระบบเลือด ลักษณะของงูกะปะนั้น หัวเป็นรูปสามเหลี่ยม ตัวอ้วนหางเรียวสั้นมีลายคล้ายหลังคาบ้านอยู่ด้านข้างของลำตัว มีสีเทาอมชมพูลายสีน้ำตาลเข้ม หากินเวลาพลบค่ำ ชอบอาศัยบริเวณที่มีเศษซากใบไม้หรือไม้ทับถมกันเพื่อซ่อนตัว ลวดลายของมันกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ดีมากเลยทีเดียว เป็นงูที่ไม่ปราดเปรียวเวลาตกใจจะงอตัวขดนิ่งและฉกอย่างรวดเร็วหากเราไปเหยียบมัน ผสมพันธุ์และวางไข่ได้ทุกฤดูกาล ออกไข่ครั้งละ สิบถึงยี่สิบ ฟอง หากตัวที่มีสีคล้ำเรียกงูปากบุก งูกะปะพบกระจายพันธุ์ได้ทุกภาคของประเทศไทย แต่พบมากที่สุดในภาคใต้ งูกะปะมีอันตรายต่อคนมากที่สุด และมีเปอร์เซ็นต์ที่จะกัดคนได้มากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งหากใครโดนงูกะปะกัด บริเวณรอยเขี้ยวที่ปากแผลเลือดจะไหลอยู่ตลอดเวลา บวมแดงบริเวณรอบแผลหลังจากถูกกัดไม่กี่วัน ที่รอยเขี้ยวจะเกิดอาการเน่าเลือดออกตามผิวหนังและทางเดินอาหาร จากนั้นผู้ป่วยที่โดนกัดจะเสียชีวิตจากความดันโลหิตต่ำ เนื่องจากการเสียเลือดมากนั่นเอง ซึ่งสัตว์ชนิดนี้เป็นอันตรายแบบมัจจุราชเงียบ ชาวสวนยางสวนปาล์มน้ำมันในภาคใต้ ซึ่งเป็นแหล่งชุกชุมของงูกะปะหรืองูปากบุกเหล่านี้เลยทีเดียว หากชาวสวนมีโอกาสเห็นเจ้างูพิษร้ายนี้ก่อนที่เจ้างูจะทันโจมตี มักโดนฆ่าเสียก่อนทุกครั้งไป ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ hog badger ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป บาย